มาแล้วเสื้อตะกร้อลีกรุ่น limited ปีนี้มาในโทนสีชมพูน้ำเงิน เนื้อผ้านุ่มสวมใส่สบาย สะกดทุกสายตาที่เดินผ่าน สไตล์ cool cool แฟนคลับที่สนใจสามารถจับจองเป็นเจ้าของได้ ที่เพจเซปักตะกร้อหรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ รีบๆหน่อยนะจ๊ะ ของมีจำนวนจำกัด ใครได้สวมใส่ รับรองฮิตติดกระแสแน่
ดูไฮไลท์ในช่วงต้นเซตกันนะครับนี่คือการแข่งขันใน สัปดาห์ที่สิบนะครับของศึกตะกร้อไทยแลนด์ลีกครับถ่ายทอดสดจากโรงยิม โรงเรียนเทศบาลพนาอำเภอพนาจังหวัดอำนาจเจริญครับ เจ้าบ้านวันนี้วานอนพิฆาตสโมสรตะกร้ออำนาจเจริญครับทีมรองจ่าฝูงเปิดบ้าน รับการเยือนของสิงห์ไก่ชนครับสโมสรตะกร้อพิษณุโลกทีมอันดับที่สี่ครับ จัดทีมมาเนี่ยถือว่า A ชน A เลยครับ แต่ว่าเป็น A เจ้าบ้านที่เอาชนะไปได้ก่อนนะครับ คือสถิติเลกแรกก็ถือว่า ค่อนข้าง ชัดเจนอยู่แล้วครับว่าอำนาจเจริญก็ค่อนข้างที่จะมีภาษีที่ดีกว่าเพราะว่าบุกไปชนะพิษณุโลกมาถึงถิ่นเลยครับในเลกแรก แล้วก็ตัวผู้เล่นนี้ก็ไม่ได้มีการเสริมทัพอะไรครับหลังจากที่ ผ่านช่วงครึ่งพักครึ่งฤดูกาลนะครับ ดูจังหวะฟาดของธนพลทรัพย์เย็นครับวันนี้ได้ดวลทั้งปัญญาสะอาดแล้วก็ตัวสำรองอย่างประการอ่อนแพงครับ ประการอ่อนแพงลงมานี่ จังหวะฟาดนี่ก็ถือว่า เข้าที่เข้าทางแล้วครับแต่เรื่องของเกมรับเนี่ยครับเนี่ยฮะ โดนพิสิทธิ์เหมบนเสิร์ฟเล่นงานไม่หยุดเลยครับ ไปดูไฮไลท์กันครับนี่คือการแข่งขัน หนึ่งคู่ที่ มีในวันนี้ครับเวลา สิบห้านาฬิกาของการแข่งขันสัปดาห์ที่สิบครับที่โรงยิมโรงเรียนเทศบาลพนาอำเภอพนาจังหวัดอำนาจเจริญครับ รองจ่าฝูงอย่างวานอนพิฆาตอำนาจเจริญนะครับเจ้าบ้านวันนี้เปิดบ้านพบกับ สิงห์ไก่ชนครับพิษณุโลก ก็ถือว่าเป็นรูปเกมที่คล้ายๆกันเลยครับทั้งสองเซตในช่วงเริ่มต้นนี้ก็ถือว่าสูสีครับ แต่พอเล่นไปเล่นมานะก็เป็นทางฝั่งอำนาจเจริญที่จะมีจังหวะที่ ทำแต้มฉีกหนีออกไปครับเซตแรกในหกแต้มรวดครับ ส่วนเซตที่สองก็มาฉีกถึงเจ็ดแต้มรวดนะครับ ก็กลายเป็นว่า อำนาจเจริญนะครับที่เล่นในบ้านตัวเองก็ถือว่ากลุ่มความได้เปรียบได้ ขณะที่พิษณุโลกเองครับก็มีการเปลี่ยนเอาประการอ่อนแพงลงมา คือเกมฟาดอาจจะไม่ได้มีปัญหาเท่าไหร่แต่เรื่องของเกมรับนี่แหละครับ ที่โดนพิสิทธิ์ทีมบางบนนะครับเหมือนเห็นช่องก็ เล่นงานไม่หยุดเลยครับ ขณะที่ธนพลทรัพย์เย็นเองวันนี้ก็ถือว่าไม่ได้มีปัญหามากมายเท่าไหร่ครับแม้ว่าต้องเจอคู่ต่อสู้ถึง สองคนนี้ผลัดกันลงมาเล่นนะครับ ดูจังหวะฟาดประการอ่อนแพงตรงนี้นี่จ่ายสั้น โอ้ต้องใช้ความสามารถพิเศษเฉพาะตัวจริงๆครับและดูนี่ครับวันนี้พิสิทธิ์หินบางบน ก็เป็นหนึ่งวันที่เกมส่งของเขามีผลกับรูปเกม แต่ว่าตัวสำรองของพิษณุโลกอย่างเกียรติศักดิ์แตงบุญรอดก็ถือว่าลงมาในมีทีเด็ดใช้ได้เลยครับแต่ว่าสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนี่ ไม่ทันแล้วครับแล้วก็นี่คือลูกปิดเซต เนี่ยฮะ ลูกแรกของวราเทพเนี่ย ได้ลูกจ่ายสั้นๆของพงศักดาครับแต่ว่าหลังจากนั้นนะครับ พงศักดายกสูงให้เลือกเล่นเลยครับวราเทพก็ถือว่า ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีครับวันนี้ ส่วนคนที่เป็นทีเด็ดของพิษณุโลกในเซตแรกก็คือสมรัตน์วิสุทธ์นั่นแหละครับ วันนี้เกมเสิร์ฟของพวกเขาของเขานี่ก็ถือว่า มีผลกับเกมแล้วก็เนี่ยแหละครับช่วยให้พิษณุโลกครับ ทำแต้มฉีกหนีไปในช่วงสำคัญแล้วก็ ถือว่าก็กุมความได้เปรียบไว้ได้ครับ แม้ว่าอำนาจเจริญจะเปลี่ยนเอาตัวสำรองอย่าง กฤษดา ลงมาเสิร์ฟครับ ไปดู recap highlight ที่เกิดขึ้นใน การแข่งขันในทีมที่สองครับคู่ ระหว่างอำนาจเจริญพบกับพิษณุโลกครับที่โรงยิมโรงเรียนเทศบาลพนาอำเภอพนาจังหวัดอำนาจเจริญครับ ก่อนลงสนามเนี่ยเจ้าบ้านมี สิบสองคะแนนนะครับ อยู่อันดับที่สองรองจ่าฝูงส่วนทีมเยือนอยู่อันดับที่สี่ครับมีแปดคะแนน นี่เป็นไฮไลท์ในทีมที่หนึ่งนะครับ เจ้าบ้านนี้ก็มีธนพลทรัพย์เย็นมงคลปัทวงศ์แล้วก็พิสิทธิ์ถิ่นบางบนครับขณะที่ทีมเยือน ชุด สตาร์ตัวจริงนี่เป็นปัญญาสะอาดภูลชัยโวทาแล้วก็วุฒิเดชอริศพวนนะครับก่อนที่ ทีมเยือนเองจะเปลี่ยนเอาประกันอ่อนแพงลงมาครับ มาดวลหน้าตาข่ายกับธนพลทรัพย์เย็นครับ คือเกมฟาดไม่มีปัญหาครับแต่ว่าเกมรับเนี่ยโดนพิสิทธิ์หิมบนเล่นงานอย่างต่อเนื่องเลยครับทางฝั่งของประกันอ่อนแพง ส่วนนี้ไฮไลท์ในทีมที่สองครับเจ้าบ้านก็ส่งชันชัยสาริกาตัวเสิร์ฟนะครับคู่หน้าเป็นปรีชาคฤหัสถ์แล้วก็โยธินตันศรีครับ ขณะที่ทีมเยือนก็มีสมรัตน์วิสุทธิ์ตัวเสิร์ฟนะครับ แล้วก็มีคู่หน้าอย่างวราเทพหยุดแท้กุลกับพงศักดาจันริสาครับ ก็ถือว่าเป็นเกมที่สู้กัน ยาวๆเลยครับ เซตแรกเนี่ยเป็นทีมเยือนชนะไปก่อน ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเจ็ด นะครับ ส่วนเซตที่สองนี่พิษณุโลกมีโอกาสจะปิดเซตตั้งแต่แต้มปกติเลยครับ แต่ว่าสุดท้ายปิดไม่ลงอำนาจเจริญ ยื้อมาจนถึงการเล่นแต้มดิวส์ครับ ก็ถือว่าสู้กันสนุกเลยครับแต่ว่าสุดท้ายทีมชนะมันมีได้แค่ทีมเดียวครับ แล้วก็เป็นพิษณุโลกเองครับที่ มีทีเด็ดเป็นตัวสำรองอย่างสราวุธกลิ่นเกตนะครับเปลี่ยนตัวลงมา มาช่วยทางฝั่งของสมรัตน์วิสุทธิ์เสิร์ฟครับ เนี่ยครับคนนี้เลยครับลงมาพร้อมรอยยิ้มครับรอยยิ้มของเขาเนี่ยครับที่ทำให้กลายเป็นความหมองเศร้าของทีมเยือนนะครับ อำนาจเจริญเองก็ถือว่า ทำแต้มหลุดลอยไปหนึ่งแต้มครับ นำเป็นจ่าฝูงชั่วคราวก็จริงครับแต่ว่าแข่งมากกว่า สุพรรณบุรีอยู่ถึงสองนัดแล้วครับตอนนี้แล้ววันพรุ่งนี้สุพรรณบุรี จะลงเล่นนัดที่แปดเจอกับศรีสะเกษนะครับ พวกเขาก็ ถ้าเก็บสองแต้มเต็มนี้ก็เท่ากับว่าจะแซงอำนาจ ออกไปแล้วก็ยังแข่งมากกว่าหนึ่งนัดนะครับ เนี่ยครับลูกสำคัญต่อชีวิตให้อำนาจเจริญนะครับ ได้ ยื้อไปเล่นในเซตตัดสินแต่ว่าสุดท้ายครับยื้อกันไปยื้อกันมาปรีชาคฤหัสถ์ลูกนี้โอ้ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นครั้งเดียวไม่มีโอกาสได้แก้